เป็นเรื่องของคนที่เขาพยายามจะข้ามนะทางรถไฟขับรถไปที่จุดลักผ่าน
เป็นรถรับส่งคนงานอย่างนี้ใช่ไหม
รถกระบะนะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บเนี่ยพอกำลังจะข้ามแล้วเนี่ยคนงานบนรถเนี่ยตกใจเห็นรถไฟกำลังมาก็พยายามจะกระโดดลงจากกระบะนะครับมีทั้งคนที่กระโดดแล้ว รอดผ่านไป
ฮะ
แต่มันมีคนหนึ่งที่กระโดดเสร็จแล้วเนี่ยล้มนะครับล้มลงแล้วก็ล้มลงบนรางรถไฟถูกรถไฟทับเสียชีวิตเลยครับ มันเป็นวินาทีชีวิตจริงๆนะคุณผู้ชมนะ
แล้วคือที่ดูอ่ะไม้กั้นไม่มีไม่คำถามแรกที่วิวอยากจะถามคือคนขับไม่ได้ยินเสียงหวูดหรือไม่เห็นหรอว่ารถไฟกำลังมา
กับ ก็ยังพยายามจะไปเนาะ
ทำไมขับไปอ่ะ
คือ หนึ่งถ้าเขาหยุดแล้วเขาชะลอก่อนทุกคนก็รอดแล้วแต่ว่าคนขับเนี่ยตัดสินใจจะข้ามไป ก็ขับ
อุ้ย
ข้ามผ่านทางรถไฟไปใช่ไหมครับทีนี้คนที่อยู่ข้างหลังรถเนี่ยเขาเห็นว่ารถไฟกำลังจะมาแล้วอ่ะไปใกล้ๆเลยอ่ะก็เลยบอกกันยังไงก็ไม่รู้อ่ะส่วนหนึ่งก็คือรีบลงจากกระบะรถใช่ไหมเพราะกลัวจะโดนรถไฟอ่ะมาชน
เออ
คนที่รอดไปก็มีแต่คนที่ไม่พ้นเนี่ยครับตกลงไปบนรางรถไฟอ่ะโดนรถไฟทับเลยอ่ะคุณ
หืม เชื่อไหมร่างเขาอะขาดเป็นสองท่อนเลยนะ
มันจะแหลกขนาดไหนอะเนาะใช่ไหม
โอ้โห
นี่นะฮะก็ผู้เสียชีวิตคือนางเพียวนะฮะอายุ 28 ปีเป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับนะแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณปากซอยณรงค์มิตรพื้นที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นพื้นที่ที่มีแรงงานชาวเมียนมาอยู่เยอะเนาะอันนี้เขาก็ คนขับเนี่ยเขาบอกไปรับส่งคนงานมานะครับไปรับคนงานมาจากโรงงานแถวพันท้ายนรสิงห์ครับมาประมาณ 7-10 คนจะไปส่งที่หอพักอะคุณจะกลับเข้าที่พักแล้วอะนะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้พอขับผ่านทางลักข้ามตรงนั้นนะครับได้ยินเสียงบูดดังขึ้นแล้วก็ได้ยินเสียงท้ายกระบะเนี่ยเอะอะอะไรกันก็ไม่รู้ก่อนที่พยายามจะข้ามไปพอข้ามไปเสร็จปุ๊บ เจอว่ามีคนที่ลงจากรถเนี่ยตกไปจากรถเนี่ย ลงไปตรงทางรถไฟเสียชีวิตครับ
ผมขับรถมาแล้วทีนี้ มันมีเสียงแต่ปี๊ดใช่ไหมรถผมมันข้ามไปแล้วปุ๊บผมก็ได้ยินเสียงลูกน้องเอะอะไรก็ไม่รู้ ข้างหลังอ้าว คือเสียงแต่เขาบีบอยู่นู่นแหละแต่ว่าผมนะขับรถผ่านไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ลงรถอีกทีก็ไม่เห็นแบบนี้
คุณผู้ชมมี2สมมติฐานนะ1ถ้าพี่ผู้ชายอ่ะเขาไม่ขับผ่านข้ามไปอ่ะทุกคนก็ปลอดภัยถูกไหมจอดรอก่อน
จอดรอก่อน ก็ปลอดภัยเลยค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าไหนๆตัดสินใจละที่จะข้ามผ่านไปจะขับข้ามไปตรงท้ายกระบะถ้าเกิดว่าไม่มีใครกระโดดลงมาหรือท้ายกระบะมิดชิดกว่านี้ทุกคนก็ปลอดภัยถูกไหมเพราะว่าในจังหวะที่รถมันผ่านไปได้แล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่
ก็คือรถมันก็พ้นไปแล้วนะไม่โดนรถไฟชนแล้วนะ
อืม แต่ด้วยความที่มันกระชั้นชิดมากอ่ะคนในรถเขาคงกลัวมากว่ามันจะไม่พ้นนี่สิ
ใช่ เป็นการตัดสินใจในชั่วเสี้ยววินาทีจริงๆของทั้งคนขับแล้วก็คนที่อยู่หลังกระบะ
วินาทีอ่ะ ใช
ถูก่ไหมคนที่เขาอยู่แถวนั้นครับเป็นพี่วินเนี่ยบอกว่าบริเวณนี้ก็มีจุดที่มีเป็นลักษณะของการลักผ่าน
นี่ไงล่ะ
มากกว่า10จุดเลยแล้วก็เนี่ยครับเนี่ยขับรถนะกันแบบนี้ผ่านไปแบบนี้ไม่มีรั้วไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรกั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าทำให้เกิดอันตรายขึ้นและส่วนใหญ่คนที่อยู่แถวนั้นก็เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเนาะจะเตือนอะไรกันยังไงได้บ้างนะครับนะ
นี่ไง ค่ะ น่ากลัวซึ่งรถไฟเขาก็บอกว่าเขาเปิดเสียงหวูดตลอดนะ
ใช่
แต่ทำไมไม่ได้ยินทำไมถึงไม่จอดก่อนนี่สินะคะ
ฮะ
คุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือก็คือนายอัตพลอายุ 28 ปีประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักไปชนเข้ากับรั้วลวดหนามที่บริเวณถนนเส้นทางวัดบางเกลือสกัด 40 เนี่ยนะคะหน้าบ้านหลังหนึ่งอำเภอบางปะกงปรากฏว่า ลวดหนามเนี่ยมันพันรอบคอเลยอ่ะ
โอ้โห
กู้ภัยต้องใช้คีมมาตัดลวดหนามออกจากรั้วแต่ว่าไม่สามารถนำลวดหนามที่พันรอบคอเนี่ยออกได้เนื่องจากว่าลวดหนามเนี่ยมันแทงทะลุเนื้อรอบลำคอเลยเมื่อตัดได้แล้วเนี่ยจึงนำคนเจ็บเนี่ยนะคะขึ้นเปลสนามนำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ช่วยตัดออกนายอัธพลคนเจ็บบอกว่ากำลังจะขี่รถจักรยานยนต์จะไปหาแฟนพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยหลับในทำให้ขี่รถแล้วก็มันหลุดโค้งหักศอกออกไปแล้วก็ไปพุ่งชนเข้ากับรั้วลวดหนามอะค่ะ
โอ้ได้รับบาดเจ็บไปโอ้นะ
เต็มแรงเลย จนได้รับบาดเจ็บเลยคือเรื่องของการหลับในเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้หมดเนาะทั้งขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เนี่ยแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้หลับในปุ๊บพุ่งไปปั๊บรั้วลวดหนามพันคอเลย
กับ โอ้โหน่ากลัว
แทงด้วย
จากสมุทรสาครฉะเชิงเทราเราไปต่อที่ปราจีนนะคุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดเนี่ยนะครับที่จะเห็นเป็นรถโม้ปูนฮะ
นั่น
นี่ฮะ
เอ้า
ชนกัน ชนกันชนท้ายกันแบบนี้นะครับนะแล้วก็บอกรถทั้งสองคันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปเคลียร์กับใครที่ไหนไกลเพราะว่าเป็นรถของบริษัทเดียวกันจ้ะ
มาด้วยกัน
นะฮะ ก็เนี่ย มาด้วยกันทำไมไม่ค่อยๆขับไปด้วยกันให้มันปลอดภัยแล้วพอคุณ
มาด้วยกันได้จ้ะแต่ไม่ต้องชนกันเอ้ย
ไม่ต้องชนกัน ไม่ต้องมารักกันใกล้ชิดกันตอนนี้นะเป็นช่วงที่มีฝนตกด้วยนะครับนะเราก็มีการชนปุ๊บแล้วรถคันหน้าเนี่ยถลายไปข้างหน้าด้วยนะอันนี้เป็นพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีบริเวณแยกไฟแดงระเบาะไผ่นะครับต่อมาตำรวจไปตรวจสอบนะรถก็ได้รับความเสียหายนะครับคันหนึ่งก็เสียหายด้านท้ายอีกคันหนึ่งก็หน้ารถก็พังนะคนขับติดคาอยู่ในรถด้วยนะคันที่มาชน
ค่ะ นั่น
ต้องใช้ชะแลงงัดประตูอะไรต่างๆนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสอบสวนทราบว่ารถเนี่ยเป็นของบริษัทเดียวกันทั้งสองคันนะครับ
ค่ะ
กำลังขับรถบรรทุกปูนผสมเสร็จเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่อำเภอกบินบุรีก็คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของฝนตกถนนลื่นเบรกกระทันหันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ